โอเคครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับคาบวิชาภาษาอังกฤษคุณครูมีนอีกแล้วนะ ก็ใน Activity Book เหมือนเดิมนะครับ เป็น Activity Book ที่อ่าเป็น Activity ที่ สี่ นะครับ กิจกรรมที่ สี่ อยู่หน้าที่ สิบเจ็ด นะครับนี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขนะครับ ตัวเลขนับด้วย สิบ เนาะก็คือเลข นี้ครับ เดี๋ยวนะ โอเค นี่สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยนะครับ เป็นคือตัวเลขฐาน สิบ นั่นเองนะครับ ถึงร้อยนะครับสิบภาษาอังกฤษคืออะไร T E N ten สิบ ใช่ไหมเนาะยี่สิบคือ twenty สามสิบคือ thirty สี่สิบคือ forty พวกนี้เรียนมาแล้ว ห้าสิบคือ fifty หกสิบคือ sixty เจ็ดสิบ seventy แปดสิบ eighty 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 เก้าสิบ ninety แล้วก็หนึ่งร้อย one hundred นะครับ one hundred very easy ง่ายมากนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ สอง part ด้วยกัน activity นี้คือ part C กับ part D ที่เราจะทำนะครับ part C นะครับ ให้เราเติมตัวเลข สิบ ถึง ร้อย เนี่ย ตรงนี้นะครับ สิบ ถึง ร้อย เนี่ย ลงในช่องว่างแต่ละช่องครับ นี่ ช่องนี้ ลงในช่องว่างแต่ละช่อง ซ้ำกันก็ได้นะครับ สมมติคุณมินอยากใส่ สิบ ตรงนี้ อยากใส่ ยี่สิบ ตรงนี้ ห้าสิบ ตรงนี้ แล้วตรงนี้มาใส่ สิบ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ใส่ซ้ำได้ เสร็จแล้วระบายสีให้สวยงามนะครับ แล้วก็มาทำด้านล่างนี้นะครับ ใน part D ตรงนี้นะครับ เขาบอกให้เขียนคำตามเส้นประนะครับ แล้วเขียนตัวเลขที่เป็นจำนวนเดียวกันลงในคำกำกับนั้นนะครับ ก็คือ trace the word นะครับ ก็คือเขียนตามเส้นประนั่นแหละ เขียนตามเส้นประ เมื่อกี้คุณครูมีบอกว่าอะไร ten แปลว่า T E N ten แปลว่า สิบ ใช่ไหม twenty แปลว่า ยี่สิบ thirty สามสิบนะครับ นี่ไงด้านบน ด้านบน thirty ten สิบ twenty ยี่สิบ thirty สามสิบ forty สี่สิบ fifty ห้าสิบ sixty หกสิบ seventy เจ็ดสิบ eighty แปดสิบ ninety เก้าสิบ one hundred หนึ่งร้อยนะครับ ก็เขียนตามเส้นประแต่ละข้อแล้วก็เติมตัวเลขลงนะครับ ตามตัวคำศัพท์ให้ครบถึง one hundred นะครับ หรือว่า หนึ่งร้อย นะครับ เสร็จแล้วระบายสีช่องให้สวยงามนะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้สำหรับวิชาภาษาอังกฤษครับ If you have a question, feel free to ask me in the Line group. ถ้ามีคำถามถามมาได้ในไลน์กลุ่มได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะแคปตัวนี้ลงนะครับว่าแต่ละอันจะจะเขียนว่า สิบถึงร้อย มันเขียนว่ายังไงคำไหนนะครับ เดี๋ยวจะแคปลงไปให้ด้วยสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ